สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้เรามาทำลาบไก่ ลาบไก่นะคะ อาหารอีสานนะคะ อีสานฟู้ด ยายแอลก็ไปซื้อไก่มานะคะ ไก่ฟรีแลนซ์ว่างั้นเถอะ เปรียบเสมือนไก่บ้านบ้านเรานั่นแหละนะ ยายแอลก็สิมาเฮ็ดลาบไก่นะคะ เพราะว่าบ่ได้กินลาบไก่มาเป็นปีแล้วค่ะ กินแต่ลาบอย่างอื่นนะคะ ก็มาลองดูค่ะวันนี้ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ เนี่ย ยายแอลก็จะจัดการลอกหนังนะคะ เพื่อที่จะเอาหนังไปหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราจะไปทำลาบไก่ใส่หนังไก่กันค่ะ ปกติต้องใส่ตับ ก็พอดีที่ห้างเมื่อวานนี้ตับไก่หมดค่ะ เราก็เลยไปใส่แค่หนังไก่กับเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีลาบไก่ของยายแอ้วค่ะ จำ <laughs> จำพ่อมานะคะ จำสูตรพ่อบะ ไม่ใช่พ่อบ้าน พ่อของยายแอ้วนี่แหละ เพิ่นลาบไก่นะคะ ไม่ได้จำมาทุกส่วนนะคะ เพราะว่าแกทำ แกทำหลายขั้นตอนมากกว่านี้ค่ะ ยายแอ้วเอาลาบไก่ง่ายๆนะคะ ลาบไก่ง่ายๆที่ว่ารับประทานแล้วแซ่บคือเก่าหั่นนะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ยายแอ้วก็แยกเนื้อหนังและกระดูกนะคะ เพื่อที่จะทำการ เอากระดูกไปทำต้มน้ำซุปนะคะ ค่ะเมื่อได้เนื้อไก่นะคะ ลอกหนังออกไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาหั่นไก่เป็นชิ้นๆนะคะ ใครจะสับก็ได้นะคะ ประมาณว่าเอาตามใจชอบเลยค่ะ นะคะยายแอ้วก็จะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ลาบไก่ชิ้นเล็กๆ มันก็จะอร่อยนะคะ มีหนังไก่ด้วย ค่ะเราก็จะทำลาบไก่ตามยถากรรมนะคะ แปลว่าไม่มีครบทุกอย่างนั่นแหละ ก็คือ เอ่อหาตับไม่ได้เนาะ ตับไก่ไม่มี ยายก็จะใส่หนังไก่กับเนื้อไก่นะ ค่ะ ก็จะมีตะไคร้สองหัว มีข่านะคะ ยายแอ้วจะทำน้ำซุป เอามาซดร้อนๆกินกับลาบไก่นะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ จะเตรียมเครื่องต้ม น้ำซุปนะคะ ยายแอ้วก็จะใส่หอมแดงลงไปด้วย ใส่กระเทียมทุบ ใส่ มะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปทำเหมือนต้มยำเลยนะคะ ค่ะ เตรียมเครื่องต้มยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มะนาวก็ สำหรับใส่ลาบ ลาบไก่นะคะ ยายแอ้วจะใช้มะนาวหนึ่งลูก ไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ค่ะ เครื่องต้มยำก็เสร็จแล้วนะคะ มีข่าตะไคร้ กระเทียมทุบ มะเขือเทศนะคะ มะขามเปียกด้วยนะคะ เราก็จะ ไปทำน้ำซุปค่ะ ค่ะ ใส่ซุปไก่ลงไปหนึ่งก้อนด้วยนะคะ เพื่อความอร่อย ค่ะ นี่คือต้มน้ำซุปนะคะ ต้มรอไว้เรียบร้อย ค่ะ ก็ใส่ไก่กระดูกไก่และเครื่องต่างๆนะคะ เมื่อหม้อเดือดเราก็จัดการใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็คั่วไก่นะคะ คั่วเนื้อไก่ แล้วก็ใส่หนังไก่นะคะ ใส่หนังไก่ที่เราหั่น หั่นไว้นะ แก้วบ่ได้หั่นหนังไก่ให้เบิ่งนะคะ หนังไก่นี้คือต้มลงไปตอนที่ หม้อน้ำซุปมันร้อนๆเดือดๆแล้วเราก็ไปต้มนะคะ ต้มให้หนังไก่สุกเล็กน้อยแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็มาคั่วรวมกันกับไก่นะคะ เสียดายมันบ่มีตับไก่นะคะ ถ้างั้นมันจะอร่อยครบนะคะ นี่ถ้าน้ำแห้ง น้ำมันแห้งก็เติมน้ำซุปลงไปได้เด้อค่ะเด้อ ทำแบบนี้นะค่ะ จะได้ลาบไก่ที่อร่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ยายแอลก็จะจัดการปิดไฟแล้วก็เอาทิ้งไว้ให้เนื้อไก่เย็นนะคะ สักเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปน่าอร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำมะนาว หอมผักชีหั่นนะคะ แล้วก็หอมแดงหั่น ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนะคะ เรามาจัดการทำลาบกันเลยค่ะเนี่ย แอนแอนแอนเลยเนี่ย มาไก่ที่สุกเรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ ใส่ใส่น้ำมะนาวลงไปก่อน แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็บักพริกป่นนะคะลงไปค่ะ ให้เรียบร้อย คนๆนะคะทีนี้ถ้าไปซื้อลาบที่ร้านลาบนะคิดถึงเลยนะคะ เขาจะคนแบบมืออาชีพมาก <laughs> แต่ว่ายายแอลนะ คนแบบสไตล์เฉยชาเนี่ยค่ะนะคะ คนแบบนี้ใส่พริก เอ่อ ใส่ไอ้หอมหั่นลงไปนะคะ หอมแดงนะคะ บาทานีมันก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะจ้า แต่ว่ายายแอลมัก อ่า เวลาไปซื้อลาบเนาะ อยู่ที่บ้านเราเนาะ อีสานบ้านเฮานั่น เขาสิคนให้เบิ่งแบบเป็นตาแซ่บหั้นนะคะ อืม บาทานี้ นี่แหละ ก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ใครมีสะระแหน่ก็ใส่ลงไปด้วยนะ สะระแหน่นี่ก็เฮ็ดให้ลาบแซ่บนะคะ แต่วันนี้มันไม่มี ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ยายแอลก็ใส่รสดีลงไปในไก่แล้วนะ ตอนคั่วนะ ก็เลยบ่ต้องใส่ผงชูรส ผงชูรสก็บ่มีดอกค่ะ บ่ได้กินจักเทื่อค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็คนๆไปให้ลาบไก่นะ ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็จะชิมรสดูนะคะ ค่ะลาบไก่ของยายแอลชิมรสชาติแล้วถูกใจมากเลยนะคะ ไม่ต้องเพิ่มมะนาวค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่แหละชีวิตในต่างแดนมาจัดจานกันเลยค่ะ นี่เป็นตาแซ่บพะโล้ลาบไก่ยายแอ้วโอ้ย อันปานว่าอีหยังเนาะ คันได้กินอาหารอีสานนี่จะรู้สึกฟินนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนอีสานบ้านเฮาคือว่าแหละ ถ้ากินอย่างอื่นน่ะก็ได้อยู่ กินอาหารฝรั่งก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บคืออาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ เวลาได้กินอาหารอีสานครั้งหนึ่งก็จะอิ่มไปหลายวันนะคะเนี่ย มันมันยุ่งยากมันขี้เกียจทำบางทีอะค่ะ ก็กินอีหยังพอแล้วๆไปเนาะค่ะเนาะ เวลาสิเฮ็ดอาหารอีสานเนี่ยมันก็ต้องมีนั่นมีนี่มีหลายอย่างเนาะค่ะ เป็นอันว่าคลิปนี้ยายแอ้วก็สิจบไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะอร่อยกับยายแอ้วค่ะ มาเด้อเสิร์ฟฮ้อนๆกับต้มยำฮ้อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะยายแอ้วก็จะมีข้าวเหนียวนุ่มๆ นึ่งเสร็จใหม่ๆด้วยนะคะ จังสีตัวอาหารอีสานมันต้องครบเนี่ยกับไก่อบของยายแอ้วนะคะ ไก่ฟรีแลนซ์เหมือนกันค่ะ หอมเชียวนะคะ แล้วก็ผักค่ะ นี่มีผักทุกผักเลยนะ <laughs> ต้มแย่วจัดจานนานมากจนต้มยำของดิฉันเย็นนะคะ ต้องเอาไปอุ่นใหม่ค่ะ นี่กะเก็บตกท้ายคลิปให้ดูนะคะนี่แซ่บหลายนะคะ <laughs> แซ่บหลายเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ ลาบไก่จานนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ